สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารเช้าจากไข่ง่ายๆกันค่ะ เราจะทำเป็นไข่หลุมนะคะ ก็คือจะเป็นขนมปังที่รองเป็นถ้วยนะคะ แล้วก็มีไข่ มีชีส ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย แล้วก็ออริกาโนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากัน คือมันเหมาะเป็นอาหารเช้ามากๆ เพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ แต่ว่าก่อนไปดูขั้นตอนการทำเราก็มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะสำหรับวัตถุดิบของเราในวันนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยขนมปังค่ะ จะใช้เป็นแบบตัดขอบหรือไม่ตัดขอบก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นโฮลวีตก็ได้เหมือนกันนะคะ มีไข่ไก่ค่ะ เนย ชีส อันนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ แล้วก็มีพาเมซานชีส เราใส่ทั้ง2ตัวเลย แต่ว่าถ้าใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้ หรือว่าจะใส่แค่ตัวเดียวก็ได้ หรือว่าชีสชนิดอื่นก็ได้นะคะ มีออริกาโน เกลือ แล้วก็พริกไทยค่ะ ซึ่งเราไม่กำหนดอัตราส่วนของอะไรเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆทำมากทำน้อยแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เราจะมาทาเนยบนขนมปังกันก่อนนะ ตอนนี้ทาเนยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังเนี่ยไปใส่ตัวถ้วยเพื่อให้เขามีความเป็นถ้วยที่เป็นหลุมนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นถ้วยคัพเค้กแบบนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแนะนำให้ใช้เป็นถ้วยกระดาษถ้วยฟอยล์ก็ได้ หรือว่าเป็นถ้วยสแตนเลสที่สามารถเข้าเตาอบได้ก็ได้นะคะ ที่ปากใหญ่กว่านี้หน่อย อันนี้เรารู้สึกว่าปากมันเล็กไปนะคะ แล้วเราก็จะเอาขนมปังเนี่ยมายัดลงไปในถ้วยนี้เลยนะ จะยัดแบบไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย ขอแค่ขนมปังไม่ขาดนะคะ อันนี้เราก็จะพับๆแล้วก็ใส่ลงไป เนี่ยนะคะ เขาก็จะดูมีความเป็นหลุมตรงกลางเป็นถ้วยอย่างเงี้ยนะคะ พอเรายัดใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะนำขนมปังถ้วยของเรานี้เนี่ยไปเข้าอบนะคะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ 230 องศานะคะ หรือว่าอุณหภูมิสูงสุดของเตาอบที่เรามีนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีละกัน เพื่อให้เขามีความอยู่ตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน พออบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาของถ้วยขนมปังประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอกไข่ใส่ลงไปในถ้วยกันนะคะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เราจะมาตอกไข่ใส่ลงไปในถ้วยขนมปังก่อน แต่ว่าก่อนที่เราจะตอกไข่ใส่ลงไปในนี้เราจะต้องตอกในถ้วยก่อนนะ เพราะว่าถ้าหากว่าไข่อันนี้เนี่ยมันเกิดเน่าขึ้นมา แล้วเราตอกลงไปในนี้ เราก็จะต้องทิ้งทั้งถ้วยขนมปังเลยนะคะ มันจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอกใส่ถ้วยแยกไว้ก่อนนะคะ และทีนี้เนี่ยบางทีเนี่ยถ้วยขนมปังของเรามันเล็กเกินไปนะ ถ้าหากว่าเล็กเกินไปเราก็จะเอาช้อนเนี่ยตักเอาส่วนของไข่แดงขึ้นมาก่อน แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไข่ขาวตามลงไป จริงๆ ถ้าเราใช้ถ้วยที่มันใหญ่กว่านี้นะ ถ้วยสแตนเลสที่มันใหญ่กว่านี้มันก็จะไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ล้นไปนิดนึงไม่เป็นไร โอเค ส่วนไข่ขาวเนี้ยเราสามารถเอาไปทำเมนูอื่นได้อีกนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้พิมพ์ที่เป็นแบบพิมพ์ถ้วยสแตนเลสอ่ะเขาก็จะใส่ลงไปได้พอดีทั้งฟอง หรือไม่งั้นก็ลดขนาดไข่ อันนี้ของเราใช้เป็นไข่เบอร์1นะ มันใหญ่เกินไป จริงๆไข่เบอร์4เบอร์3ก็กำลังดีนะคะ น่าจะพอดีเลย อันนี้ก็เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกัน ตอนนี้เราก็ใส่ไข่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยนะ เราก็จะมาโรยเกลือนิดหน่อย นิดเดียวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะเค็ม แค่แบบปลายมือเลยอะนิดเดียวจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ชีสอีกนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปนะ แล้วก็พริกไทยนะคะ ตามด้วยชีสค่ะ เราจะใส่พาร์เมซานก่อนนะ แล้วก็มอสชีสนะคะ สุดท้ายก็เพิ่มความหอมนิดนึงด้วยออริกาโน่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเข้าอบอีกครั้งนะคะ ด้วยอุณหภูมิ 230 องศา ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปนำเข้าอบกันเลย พออบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลย ทั้งที่ยังร้อนๆอยู่เนี่ยนะ อาหารเช้ากินร้อนๆดีที่สุดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไข่หลุมของเราในวันนี้นะทำง่ายมากๆเลยเพื่อนๆเช้าๆเนี่ยนะ ถ้าเราแค่จับอะไรมาทาทาแล้วก็กรุลงพิมพ์โยนเข้าเตาอบ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องคอยล้างกระทะดูกระทะให้มันวุ่นวายนะแค่คอยสังเกตเตาอบเฉยๆเท่านั้นเองนะคะ ก็เหมาะเป็นอาหารเช้าง่ายๆมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะ เมนูนี้มีทั้งชีสแล้วก็ไข่เด็กๆเนี่ยน่าจะชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นอาหารเช้าที่มีประโยชน์ด้วยนะ มีสารอาหารต่างๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้กันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ ซึ่งเราลงคลิปทุกวันตอน1ทุ่มตรงก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ